ครับสำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ brushless สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งจุดสาม แรงม้านะครับ ความเร็วรอบในการหมุนก็ตัวนี้จะเป็นการทดรอบนะครับ ทดรอบด้วยซันเกียร์ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ซันเกียร์ทดลงมาเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่ารอบนะครับ ห้าร้อยสามสิบถึงหกร้อยห้าสิบ รอบนะครับ อยู่ที่ความเร็วของอยู่ที่กำลังของตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตมากก็จะ จ่าย รอบได้มากนะครับ แบตน้อยก็จ่ายรอบได้น้อยนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ มาพร้อมกับตัว control นะครับ control brushless ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ control brushless หนึ่งพัน วัตต์นะครับ control brushless หนึ่งพัน วัตต์ เวลาใช้งานนะครับ เราก็ต่อสายสามเส้นนี้เข้าด้วยกันนะครับ ตามสีนะครับ เหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ ด้วย connector หรือตัวต่อตัวนี้นะครับ ตัวต่อต่อสายนะครับ สะพานไฟต่อสายได้แล้ว เราก็ต่อสาย control เอ่อสายควบคุม รอบด้วยตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ล็อก แล้วก็ ต่อสาย ตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ สาย volume นะครับ ตัวนี้นะครับ volume ในการต่อสายเพื่อให้ เขาสามารถที่จะเร่งได้นะครับ control จะเป็น control ไม่มีคันเร่ง เราก็ใช้ volume นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น volume ลูกบิดนะครับ เป็นลูกบิดเร่งนะครับ คันเร่งแบบแบบบิดนะครับ บิดเร่ง นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับ ตัวชุดมอเตอร์ brushless คันเร่งลูกบิดนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ มี control มีคันเร่งนะครับ และเราก็แถมตัวต่อสายไฟไปให้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ท่านที่ต้องการใช้งานก็เข้าไปดู รายละเอียดราคาที่หน้าเว็บนะครับ